สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนังพาเที่ยว
Real and Will
แล้ววันนี้ก็อยู่กับเราสองคน
อยู่กับน็อตนะครับ
แล้วก็อยู่กับหมวกนะครับ สำหรับตัวหนังพาเที่ยวนะครับ จะพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับหนังและซีรีส์พร้อมความเห็นว่าควรดูโรงหรือรอสตรีมมิ่ง ดูดีหรือปล่อยผ่าน พูดคุยเกร็ดเล็กๆน้อยๆ ไม่เน้นรีวิวหรือสปอยล์ พร้อมชวนเที่ยวตามรอยหนังหรือตามรอยโลเคชั่นที่ถ่ายทำ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหนังภาพยนตร์ญี่ปุ่นก็คือเรื่อง House of Sayuri
อ่า คือต้องบอกว่าเราอะคุยเรื่อง J-horror มันเป็นแนวที่พี่โปรดปราน
อืม
แล้วพี่ก็บอกหมวกว่าเฮ้ยมาคุยกันหน่อย
อ่า
แต่คราวเนี้ยหนังมันขาด เหมือนของขาดอะ
ครับ
J-horror มันขาดตลาดไปตั้งแต่ไอ้ตระกูลผีดุทั้งหลายแหล่ที่เราคุยกันน่ะ
อ่าฮะ
จนมาเรื่องนี้แหละ เออ
อืม ก็สำหรับ House of Sayuri จะเป็นภาพยนตร์สยองขวัญญี่ปุ่นในปี สองพันยี่สิบสี่
อ่า
กำกับโดย Koji Shiraishi โดยผสมผสานองค์ประกอบของความสยองขวัญ ความตลก แล้วก็ดราม่าของครอบครัวเข้าด้วยกัน
อ่า
ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยเล่าถึงครอบครัวคามิกิที่ย้ายเข้าไปในบ้านหลังใหม่ ซึ่งมีวิญญาณพยาบาทของเด็กสาว ที่ชื่อว่าซายุริเนี่ยแหละตามชื่อนะครับ
อือฮึ
เหตุการณ์แปลกประหลาดทวีความรุนแรงขึ้นจนกลายเป็นอันตรายถึงชีวิต แต่เรื่องราวก็หักมุมเมื่อคุณยายของครอบครัว ชื่อว่าฮารุเอะที่ดูเหมือนความจำเสื่อมกลับคืนสติแล้วนำการต่อสู้กับวิญญาณร้ายด้วยวิธีที่ไม่ธรรมดา
อ่า
เรียกว่าพล็อตมีความน่าสนใจ คือเดินตามฉบับสไตล์แบบ J-Horror หรือว่าแบบผีญี่ปุ่นนะ
อ่าฮะ
เป็นเรื่องของบ้านที่มีผีสิง จูออนอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปอ่ะ เราก็จะมีครอบครัวใหม่ย้ายเข้ามาอยู่
อืมคือต้องบอกว่าอย่างนี้ต้องบอกเรื่องเนี้ยมันเป็นหนังเขาเรียกว่า adaptation เว้ยก็คือเป็นการแปลงมาจากมังงะอีกทีนึง
อืม
ของเอ่ออาจารย์เรนซูเกะโอชิกิริ
ครับ
ที่เขาเขียนการ์ตูนดังๆที่เกี่ยวกับความรักของหนุ่มกับสาวพิชิตเกมเลยเนี่ย
อืม
เอออาจารย์เรนซูเกะโอชิกิริเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้เลยเว้ยว่าการ์ตูนเขาเนี่ยถ้าทำเป็นหนังเนี่ยมันต้องเปลี่ยนขนบของแนวผีญี่ปุ่นไปแบบค่อนข้างเยอะเลย
อืม อืม
เพราะว่าปกติแนวผีญี่ปุ่นจะอารมณ์แบบตัวเอกนะมันต้องอารมณ์แบบตกเป็นเหยื่อ
ครับ
ยอมรับชะตากรรมให้ผีมากินหัวกินตับเลย
<laughs>
เออสุดท้ายก็ก็ตายตายกันนะล้มหายตายจากกันนะแต่อันนี้คือเปลี่ยนขนบเลยอ่ะเออแต่พี่ว่าคนไทยทำมาแล้วเว้ย <laughs> ณเดชน์ไงที่หยดที่หยดคือคือสู้สู้กลับเว้ยอะไรเงี้ยเออสู้ผีกลับ
ที่เป็นขนบ ใช้ ใช้ช็อตกันยิงผี
อารมณ์แบบประมาณนั้นเขาก็เลยแบบปูมาหน่อยว่าคุณยายที่ความจำเสื่อมจริงๆแล้วอ่ะเขาอาจจะมีแบบเหมือนพลังบางอย่างแบบสู้ผีได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
ส่วนเนื้อเรื่องหลักๆอ่ะก็อารมณ์แบบคล้ายๆกับที่หมวกเล่านั่นแหละก็คือพ่อแบบต้องการย้ายบ้านแล้วก็มาได้เป็นบ้านค่อนข้างใหญ่อ่ะเพราะเป็นครอบครัวใหญ่ไงราคาถูกอ่าพล็อตคลาสสิก
อืม ครับ
บ้านใหญ่ราคาถูกซึ่งอยู่นอกเมือง
อ่า
อ่าก็ย้ายกลับเข้ามา จุดเด่นมันจริงๆก็คือมันมีตัวผีอ่ะซายุริเนี่ยมีอาการของคนที่เรียกว่าเป็นบุคคลประเภทฮิคิโคโมริ
อืม
คำนี้เป็นคำที่คนไทยเริ่มค่อนข้างจะคุ้นอยู่ก็คือพวกเก็บตัวอยู่ในห้อง
อ่ะฮะ
ไม่ออกไปไหนไง
อืม
เออคือประเทศเราก็แปลกมันมันไม่ค่อยมีในประเทศไทยหรอกมันน่าจะร้อน
<laughs>
<laughs> นึกนึกออกไหมคือถ้าใครเลือกเก็บตัวในห้องในเมืองไทยอ่ะคงแบบ
เออ อ่าแม่แม่ตัดไฟ
อยู่ไม่ได้มันมันร้อนร้อนไป
เออ
ส่วนใหญ่จะอยู่ในพวกแบบประเทศอบอุ่นเอออย่างญี่ปุ่นเนี่ยโอเคเขาเป็น
เออ อืม
origin ถูกไหมแล้วเราเห็นในเกาหลีอ่ะ ซีรีส์หลายๆเรื่องเกาหลีเองก็เริ่มมีอารมณ์แบบเก็บตัวแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ ก็แต่คนไทยเคยเคยทำอยู่นะเรื่องถ้าเกิดถ้าพี่จำไม่ผิดจะชื่อเรื่องว่าใครในห้อง
เออ
คุณคุณไหมชื่อภาษาอังกฤษคือครูอายุที่เล่นโดยสินใจหงไทยอ่ะ
อ๋ออ่ะครับ
เออ เอ้ยหนังไม่ได้นาน
อืม
เออสินใจก็คือเล่นเป็นแม่นี่แหละแบบอารมณ์แบบอารมณ์ปูว่าให้ลูกเป็นแบบพวกเก็บตัวในห้องไง
อืม อ่า
ที่เรื่องนี้มันดีเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะได้คนเขียนเนื้อเรื่องเนี่ยคือคนเขียนการ์ตูน
อืม
ที่เขียนเรื่องสิบสามเกมสยอง
อืม
ซึ่งถ้าจำไม่ผิดสิบสามเกมสยองเนี่ยถูกพัฒนาให้เป็นหนังฮอลลีวูดด้วย
อืม
เออแล้วคนเนี้ยเขาทำการ์ตูนหลายเรื่องมาก
ครับ
แล้วเขาก็เป็นคนเขียนบทให้เรื่องใครอยู่ในห้องนี่แหละ
อืม
เออกลับมาที่ฮิคิโคโมริคือต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นญี่ปุ่นเขาพัฒนาจริงจังเลยนะว่าไออาการเนี้ยคือคุณต้องเก็บตัวในห้องคุณต้องไม่ได้ติดต่อใครและส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่ไม่ไปทำงานหรือไปโรงเรียน และมักสตาร์ทที่เด็กไม่ได้ไปโรงเรียนเป็นหลัก ก็คือหยุดจากการไปโรงเรียนนั่นแหละอาจจะโดนแบบบูลลี่หรือมีปัญหาอะไรค้างใจอยู่
อืม
แต่คุณต้องอยู่ในที่ที่เดิมเนี่ยเป็นเวลาหกเดือนด้วยกันถึงจะจัดว่าอยู่ในอาการนี้และต้องไม่เป็นคนเป็นโรคจิตเภทแต่แรก
อ่าโอเค
นั่นแหละก็เลยเป็นที่น่าสนใจว่าผีอะซายุริเนี่ยแม่งเป็นผีที่มีอาการติดบ้านไง
<laughs>
ผีเดิมเนี่ยห่วงบ้านอยู่แล้วแต่คือ
เออ
คือแบบเป็นพวกคนที่หมกตัวในห้องเนี่ยมันก็ต้องมีความแบบห่วงเป็นพิเศษอะไรเงี้ย
เออ อืมแล้วสำหรับเรื่องนี้พี่น็อตคิดว่าจะไปดูหรือดูโรงหรือรอสตรีมมิ่ง
พี่เป็นคนชอบหนังแบบ สายแบบพวกนี้มาตลอดเลยเว้ยเออ J-Horror เนี่ย
อืม อืม
เออเรื่องเนี้ยพี่ตัดสินใจดูที่โรงนะครับ
อ่าโอเค
ต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยจริงๆแหละก็มีความอยากดูเยอะนะต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยจริงๆแหละปันเสียวนิดนึงตรงผู้กำกับเนี่ยแหละ
อ้าว
เพราะว่า ผู้กำกับเนี่ยโอเคเขามีหนังค่อนข้างเยอะแต่เขาเป็นบุคคลอาจหาญคนหนึ่ง
อืม
ที่ตัดสินใจเป็นผู้กำกับโปรเจกต์ ซาดาโกะ versus คายาโกะ คือจูออนปะทะเดอะลิง
เดี๋ยวนะ โอ้โห <laughs> นี่คืออะไรเอามาตบกันอย่างเงี้ยเหรอ
คืออันนี้มันตลกมากเว้ยเริ่มเรื่องด้วยการโปรโมทในลักษณะของ April Fool Day
อ่าฮะ
ก็คือเหมือนมาโปรโมทนี่เลยช่วง April Fool นี่เลยว่าเอ้ยมีซายาโกะ ก็คือ The Ring ไง มาปะทะกับเออซาดาโกะ
เอ้ยซาซาดาโกะอยู่เดอะลิง
The Ring มาปะทะกับไอ้คายาโกะที่เป็นจูออนอย่างเงี้ยเออมาปะทะกันอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบเออขำๆดี
เออ เออ เออ
แล้วสุดท้ายเอาจริงเว้ย มีจริง
ไม่ตอนแรกคงเล่นๆอ่ะแต่เห็นกระแสน่าจะแรงก็เลยแบบเออ
แต่ก็ตามระเบียบมันก็จะเดินไปในแนวทางกับไอ Alien Predator แล้วก็เจสันปะทะไอสุกสิบสามฝันหวานอ่ะเออ
อืม แต่ก็จะสับสนหน่อยนะคือแบบผมยาวชุดขาวเหมือนกันอะไรอย่างงี้
ก็พี่ก็อย่างว่าแหละตัวละครมันคล้ายๆกันไง
มันก็เลยจะไม่รู้ไงว่าใครอยู่ฝั่งไหน
เออนั่นแหละก็เลยมีความเสียวๆนิดนึงว่าเฮ้ยมันเอาจริงไหมอะไรเงี้ยแต่ก็รีวิวน่าจะดีอยู่สำหรับเรื่องนี้ก็เลยคิดว่า
อืม
เออเรื่องนี้พี่ตัดสินใจดูที่โรงนะครับ อีกอย่างอีกสาเหตุหนึ่งอ่ะพี่ก็ไม่รู้ว่าใครจะเอามาฉายใน stream คือมันต้องมาลุ้นอีกไงว่าใครจะซื้อไปถูกไหมอ๋อ
ก็อาจจะไม่ได้ฉายนะ
เออ อาจจะไม่ได้ฉายอะไรอย่างนี้ก็เลยคิดว่าเออไปดูที่โรงดีกว่า
นั่นนะ อืม คือตอนแรกต้องบอกว่าส่วนตัว ไม่ได้กะจะอยากดูหรือว่าอะไรเลยนะ ถ้าเป็นหนัง J-Horror ธรรมดาทั่วไปอ่ะ
อือฮึ
ก็คงอาจจะเลือกที่แบบเดี๋ยวรอสตรีมมิ่งรอหาช่องทางธรรมชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ดูอะไรอย่างงี้ไปแล้วกันเนอะเออจะซื้ออะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนังผี
อ่าฮะ
J-Horror มันเป็นหนังผีน่าตกใจอ่ะ มันสะดุ้งอ่ะเออถ้าดูในโรงอ่ะแต่ทีนี้พอมาเห็นหลังจากที่หาข้อมูลของเรื่องอันเนี้ยเฮ้ยมันเป็นเหมือนแบบเนื้อหามีการล้อเลียนแล้วก็พลิกแพลงสูตรสำเร็จของ
อ่าฮะ อ่าฮะ
J-Horror แบบเดิมๆมันก็เลยทำให้มันน่าสนใจอย่างเช่นการปรากฏตัวของวิญญาณสาวในชุดขาวผมยาวแล้วก็พร้อมเสียงขนลุกซึ่งจะเปลี่ยนไปสู่ความตลกแล้วก็ฉากแอคชั่นที่ไม่คาดคิด
อ่า อ่า
ทีนี้มันพอมันจั่วมาอย่างเงี้ยเราก็เริ่มอยากรู้มันจะเป็นยังไงไง
อือฮึ
เออซึ่งดูตัวอย่าง feeling มันก็ดูน่ากลัวดูไอ้นี่อยู่นะแต่ก็ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า mood and tone ที่เขาจะเอาแบบ dark comedy เข้ามาเอยหรืออะไรเข้ามาอะไรเงี้ยก็อยากจะดูอยู่เหมือนกันว่ามันจะทำออกมาได้ในรูปแบบไหนใช่มันก็กลายเป็นแบบ horror comedy อ่ะสยองขวัญผสมตลกซึ่งมันก็เป็นมันขัดกันอยู่แล้วไง
อือฮึ
เออจะทำให้สยองขวัญก็ยากอยู่แล้วใช่ป่ะแล้วนี่ ให้ตลกด้วยแล้วทำให้มันไปด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่เรียกว่าไม่ง่ายเท่าไหร่สำหรับแบบขนบของ
อื ม
J-Horror
พี่ว่าภูมิกับก็ทำได้นะเพราะว่าซาดาโกะ
แล้ว
versus คายาโกะยังทำมาแล้ว
ก็ต้องไปเชียร์หรือนี่เอากันแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ
อ่า
ครับ
พูดถึงไอ้ซาดาโกะกับคายาโกะจริงๆพี่ก็แอบลุ้นนะว่าเฮ้ยคนไทยต้องมีบ้างดิวะ
เออ
นะเอาแบบเอาบุปผาราตรีอะไรเงี้ยเอามา versus ปอบหยิบอะไรเงี้ยได้ไหม
ตบกันเหรอ
<laughs> เอาแบบผีที่มันเป็น iconic ไง
อ๋อ
หรือไม่ก็แบบเอานางนาคอะไรเงี้ยมามาสู้กับอันอนงเงี้ยไหม
ไม่ <laughs> ไม่อย่างล่าสุดมันก็จะมีนี่ไงของ Salmon House เขาเอามาทำเป็นอะไร Pop Cash Channel อะ <laughs> รวมบรรดาผีแล้วก็แบบเทวดา
อ่าบรรดาผีที่คลาสสิกอ่ะ
อะไรคลาสสิกของเมืองไทยเอามานั่งพอดแคสต์กับผีปอบ
อ่าโอเค
สำหรับที่เที่ยวอ่ะตัวบ้านหลังๆที่เขาถ่ายทำภาพยนตร์อ่ะเขาค่อนข้างที่จะปิดไม่บอกว่าเป็นที่ไหนหรือยังไง
อ่า อ่าฮะ
หรืออย่างจูออนเองอะไรอย่างเงี้ยนะที่เจเฮเร่ที่เขาสร้างมาเขาก็สร้างขึ้นมาแล้วก็เซตโดยเฉพาะ
อ่า อ่า
ทีนี้มันจะมีอันหนึงน่าสนใจพี่น็อตก็คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีอาชีพนายหน้าอสังหาใช่ไหม
อือฮึ
เหมือนทั่วๆไป
อ่าอ่า
ในทั่วโลกเนี่ยแหละ
อ่าเป็นอาชีพปกติมาตรฐาน
ใช่แต่ของเขามีความพิเศษก็คือจะมีอีกหนึ่งอาชีพก็คือ นายหน้าที่ให้บริการขายบ้านผีสิง
ว้า มันเป็นยังไงวะ
<laughs> ปกตินายหน้าเขาจะหลีกเลี่ยงนะถ้าแบบบ้านที่มีประวัติอะไรเงี้ยคือไม่อยากรับอะไรอย่างเงี้ยเออแต่อันนี้ก็จะเป็นนายหน้าเฉพาะเลยเขาเรียกจิโคบุเคน
อ่าฮะใช่ใช่ต้องเช็คประวัติละเอียดหน่อย อ่าฮะ อ๋อ
โดยเขาจะทำการปรับปรุงแล้วก็ซ่อมแซมบ้านประเภทเนี้ยแล้วก็จะนำออกขายทอดตลาดในราคาถูก
อ่า
อย่างที่เคยมีตัวคอลัมน์เนี่ยตัวคอนเทนต์ขึ้นมาชื่อว่าคุณอากิระเนี่ยเขาสามารถขายบ้านประเภทเนี้ยได้มาแล้วห้าร้อยหลัง
อ่าฮะ โอ้โห
คือเขาจะเน้นไปตามหาบ้านที่เป็นเหมือนแบบ บ้านที่มีประวัติอ่ะ
อ่าฮะ
เออแล้วก็อย่างน้อยก็คือแบบบ้านที่มีคนตายหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละที่เชื่อว่าแบบอาจจะมีสิ่งลี้ลับหรืออะไรประมาณเนี้ยนะ
อ่าอ่า อือฮึ
เขาบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของเขาจะเป็นคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่คือไม่ค่อยสนใจพวกประวัติอะไรพวกนี้เท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้กลัวขณะเดียวกันประชากรน่ะที่กำลังลดลงของญี่ปุ่นปัจจุบันก็ทำให้มีบ้านที่แบบมีคนตายหรือมีประวัติแล้ว
อือฮึ อ่า
มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ถูกไหมซึ่งบ้านยิ่งเก่ามันก็ต้องมีคนตายหรืออะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจ อ่าฮะอ่าฮะ
ก็นั่นแหละลองไปดูกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะ ท้าทาย <laughs> หรือใครสนใจจะเหมือนแบบไปลงทุนซื้อที่ญี่ปุ่นสักหลังสองหลังแล้วก็ทำเป็น Airbnb อะไรอย่างเงี้ยอ่าสร้างเรื่องขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างงี้
อืม อ่า สร้างเรื่องสร้างเรื่อง
เออก็ลองดูกันได้ซึ่งอาจจะบอกว่ามันคงไม่ใช่ทุกหลังหรอกที่จะเจอหรืออะไรอย่างเงี้ยเนอะนะครับ
อือฮึ ก็พี่ว่ามันก็ต่างวัฒนธรรมด้วยนะแต่อย่างของอย่างว่าอย่างเมืองไทยเองอ่ะเออเรื่องแนวคิดเรื่องผีมันยังหนักแน่นอยู่ไง
อืม
เออ
ประมาณนี้ ถ้าหากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด
ประมาณนี้
Subscribe ที่ช่อง Lighthouse Travel ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมาดูแล้วยังไงก็ลองมาคอมเมนต์กันนะครับ ว่าชอบไม่ชอบหนังหรือว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ
อ่าฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ